สำหรับใครที่กำลังมองหาตัว iPad mini เจ็ด นะครับ แล้วก็สนใจอยากซื้อในเดือนนี้พอดีนะครับ ช่วงแคมเปญของ YouTube Product Tag นะครับ ผ่าน Shopee ซื้อผ่าน YouTube นะครับ ตัวนี้ ลดราคา สูงสุด สองพัน นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ จับตัวเริ่มต้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ Wi-Fi นะครับ เพื่อนๆดูในตะกร้าได้นะครับ ตัวนี้ลดเยอะนะครับ ลดไป สองพัน นะครับปกติโค้ดใน Shopee โดยตรงอาจจะไม่ได้ราคานี้นะครับ ตัวนี้เป็นโค้ดเฉพาะ ซื้อผ่าน YouTube Product Tag เท่านั้น สำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดือนนี้นะครับ โค้ดมีจำนวนจำกัดต่อวัน แล้วก็ จำกัดระยะเวลานะครับเพื่อลองเช็คดูนะครับ มีโค้ดลดทุกวันนะครับ แต่อาจจะมีจำกัดนะครับ ต้องรีบหน่อยนะครับ ตัวนี้ iPad mini เจ็ด อัปเดตเวอร์ชันล่าสุด ตัว iPadOS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ น่าใช้งานดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการ iPad จอขนาดไม่ใหญ่แล้วก็พกพาง่ายนะครับ แล้วก็อัปเดตได้ล่าสุดตัว iPad mini เจ็ด ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับ จับถือมือเดียวก็สะดวกดีนะครับ ใครสนใจก็ลองดูนะครับ โค้ดโปรโมชั่นแคมเปญ YouTube Product Tag ผ่าน Shopee เท่านั้นนะครับ ลดไป สูงสุด สองพัน บาทนะครับ ก็คือโค้ดตัวนี้นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด สองพัน บาทนะครับ ลองเช็คดูนะครับ